นี่แกดูวิดีโอตอนนี้กำลังดังเลย มันคืออะไรอ่ะ ฝูงฉลามหูดำโชว์ตัวอ่าวมาหยา มันกำลังแบบเอ้ย ดูวิดีโอสิ
แต่ตอนนี้สัญญาณที่ดีมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าไปพบฝูงฉลามหูดำ
ค่ะ ว้าว
เข้ามาในบริเวณอ่าวมาหยา
ค่ะ
สัญญาณคือบ่งชี้แล้วนะว่าที่นี่เริ่มจะฟื้นตัว
ว้าว ดีมากเลยค่ะคุณ
ข่าวดีข่าวดีใช่ฮะ
ที่ค่ะกรมอุทยานแห่งชาตินะคะสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคือก็ปิดปิดอ่าวไปอย่างที่คุณเว้นบอกนะคะก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะคะมาสี่เดือนฟื้นฟูแนวปะการังล่าสุดกันนะคะเจ้าหน้าที่อุทยานเขาบอกว่าเจอฝูงฉลามหูดำเกือบยี่สิบตัวจ้า
ครับ เนี่ยเออ
เข้ามาว่ายน้ำหากินบริเวณริมหาดอ่าวมาหยาเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วแหละว่าระบบนิเวศตอนนี้ฟื้นตัวกลับมาค่ะ
ใช่ครับซึ่งทางหัวหน้าอุทยานเนี่ยครับเขาก็บอกว่าช่วงแรกที่มีการปิดอ่าวเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ไปปลูกปะการังใช่ไหมฮะแล้วก็รวมไปถึงในป่าบกในอ่าวมาหยาเนี่ยก็ห้ามเที่ยวห้ามเรือทุกอย่างเข้าไปปรากฏว่าเริ่มมีลูกฉลามหูดำเนี่ยเข้าไปในอ่าว
ค่ะ ค่ะ อืม
จนวันนี้ไปเจอพ่อแม่พันธุ์ฉลามหูดำฝูงใหญ่นะครับซึ่ง
โอ้โห
มันบอกให้เห็นถึงความสมบูรณ์และและก็การไม่ถูกรบกวนจากมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ทางกรมอุทยานนะครับก็จะเดินหน้าในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติตามเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์มากกว่าการทำลายเอาข่าวดีฮะ
เยี่ยมเลยอะค่ะแล้วก็มีนักวิชาการด้วยนะคะทางทะเลก็คุณธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะเขาก็ไปโพสต์
ครับ
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะเขาบอกนะคะว่าคือเขาเนี่ยไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาเจออยู่แค่
อืม
สองสาม ตัวนะแต่รอบนี้ที่เจอมาเนี่ยคือมันเกือบยี่สิบตัวเจ้าตัวบอกเลยนะโอ้งานนี้เนี่ยเยอะชนิดที่มาลดีฟยังต้องมีอึ้งกันนะคะ
ครับ โอ้เยอะจริง
<laughs> นะคะคือแสดงให้เห็นเลยนะว่าการฟื้นฟูมันได้ผลจริงๆนอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่อยู่นอกแนวทุ่นกั้นเนี่ยก็
ครับ
แกเคยเห็นฉลามหูดำ
ไม่เคยเลยฉันอยู่ในป่าเขาอันนาฉันไม่เคย
อยากไปเห็นที่อยู่อควาเรียมมีปะมีไหม
เออใช่มี
เอองั้นพรุ่งนี้เราไปดูปะ
ไปกันเออพรุ่งนี้ไปกัน
In the freshwater canal and at two thirty o'clock.
ปลาฉลามครีบดำ เป็นปลาฉลามชนิดหนึ่ง มีรูปร่างเพรียวยาว ปากกว้าง มีแถบดำที่ครีบหลัง ครีบไขมัน ครีบก้น และครีบหางตอนล่าง กินปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร มีนิสัยไม่ดุร้ายเมื่อเปรียบเทียบกับปลาฉลามชนิดอื่นๆ นิยมอยู่รวมกันเป็นฝูงบริเวณใกล้ชายฝั่ง ขณะโตเต็มที่ประมาณ สอง เมตร ตัวเมียตั้งท้องนาน สิบแปด เดือน ออกลูกเป็นตัว ครั้งละ สองถึงสี่ ตัว เมื่อโตขึ้น สีดำตรงที่ครีบหลังจะหายไป คงเหลือไว้แต่ตรงที่ครีบอกและครีบส่วนอื่น
ไปมานี่ทางนี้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  เออมองกล้องมองกล้อง ปากจูปากจู